สวัสดีครับเซียปูอีซูเฮียมอวนอุดรธานีนะครับวันนี้เรามาส่งมอบนะครับเป็นรถรุ่น Isuzu V-CROSS นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่อง สามพัน เอส เอ็ม Auto นะครับ นี่เป็นลูกค้าจากอำเภอหนองวัวซอนะครับ กำลังเดินทางมารับนะครับ ตอนนี้เซลล์กำลัง จัดการทำความสะอาดนะครับผมก็คือรุ่นนี้นะครับเป็นสี เทาไอไลน์โอเพกนะครับ เป็นสียอดนิยมณตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับปกติเราจะเห็นแต่ภายนอกนะครับผม ตัวนี้เป็นเกียร์ออโตเมติกนะครับ มีโหมดสองเกียร์เกียร์ออโต้ด้วยและเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ พร้อมกับระบบปรับโหมด การขับเคลื่อนนะครับมีทั้งแบบ ปรับสองล้อแล้วก็สี่ล้อนะครับแล้วก็เกียร์ต่ำนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเซตของแถมที่เราให้ลูกค้านะครับก็จะมีพวก อาทิเช่นเบ้ามือจับคิ้วกันศาสตร์ กันลายนะครับ แล้วก็ผ้าคลุมรถนะครับผม เพราะรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่มา ครบออปชั่นแล้ว นะครับ สวยมาเลยทีเดียวใช่ พร้อมกับแม็ก ขนาดสิบแปดนิ้วนะครับ สีดำ Glossy Black นะครับ นี่ครับสังเกตจะมีสัญลักษณ์ตัว เอ็ม แล้วก็ จุดเด่นก็คือมีเซ็นเซอร์ด้านหลัง นี่ครับ ตอนนี้โปรโมชั่นนะครับเรามีทั้งในส่วน ของโปรรับรถเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ส่วนลดช่วยดาวนะครับตอนนี้มีถึง ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวสำหรับใครที่ สนใจนะครับรถ Isuzu ของเรานะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับเซียภู Isuzu เฮียบงวดอุดรนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมรถก่อนนะครับแล้วเราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ